ยิ่งด่ายิ่งปัง เชิญตามด่ากันเยอะๆเลยค่ะ แต่กี้เข้าไปดูวิไอไลฟ์สด แกบอกว่าคิวงานเดือนพฤศจิกายนว่างแค่วันที่ 5 ที่ 6 แล้วคิวที่จะไปเที่ยวปลายปี คงจะไม่ได้ไป เพราะไม่มีวันว่างเลย โอ้โห มาดูเอานะคะ นี่แหละคิวงานของค่ายเพลงน้องใหม่ ระยะเวลา 7-8 เดือนนี้ นี่แหละผู้บริหารสมองเพชร แบบผู้ใหญ่บ้าน คิดเร็วทำเร็ว เฮงเฮงปังปังจริงๆ อวตารที่ตั้งช่องมาด่าผู้ใหญ่บ้าน มาดูนี่ความสำเร็จของเขา มาดูแล้วเอาไปปรับปรุงตัวเองนะจ๊ะดราม่าอวตารทั้งหลายที่ออกมาเซฟคุณแม่บอสหญิง ที่ออกมาดราม่าที่ออกมาบอกว่าวงกระแสจะอยู่ได้ไม่นาน มาวันนี้เป็นยังไงล่ะ เห็นแจ้งประจักษ์แล้วใช่ไหม วงเขาคิวงานไม่ว่างเลย ที่บอกว่าจะไปเที่ยวก็คงไม่ได้ไปแล้ว เพราะว่าคิวงานมันเต็มหมด แต่อีกวงเนี่ย นอนกันจนเบื่อ เพราะอะไร เพราะผู้บริหารวงหรือเปล่า คิดดูให้ดีนะคะ ถ้าอยากจะปัง อยากจะดัง ต้องไปให้ไกลกว่านี้ ผู้บริหารต้องเก่งและแกร่ง ต้องมีหัวใจที่เป็นผู้บริหาร ไม่ใช่ดันแต่ตัวเอง สังเกตสีหน้าของหัวหน้าวง ทั้งช่วยร้อง ทั้งช่วยดัน จังหวะที่เข้าที่เหนื่อยไหม หัวหน้า ดันผิดคนก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ การที่จะพาปงไปได้ไกล มันต้องมีหัวคิดเป็นนักบริหารค่ะ ไม่ใช่ทำอะไรเดิมๆรูปแบบเดิมๆ แล้วติ่งก็ตามแซะคนอื่นไม่แล้วไม่เลิก ตามด่าว่าคนอื่น ตามด่าโตเกียวมิวสิก บอกว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ย เป็นแค่ค่ายเพลงน้องใหม่ เป็นแค่ค่ายเพลงกระแส คงอยู่ได้ไม่นาน แต่ค่ายเพลงตำนานเนี่ย วงที่อยู่เป็นตำนานมา10 กว่าปี ทำไมถึงไม่มีคนจ้างงาน หลายคนเขาก็สงสัย ในข้อนี้ว่าวงที่บอกว่าตัวเองไม่ใช่กระแส แต่ตัวเองเป็นตำนาน แต่ทำไมมีคิวงานแต่ละเดือนไม่ถึง 20 คิวเลย บางเดือนก็ไม่ถึง 10 คิว งานมีน้อยแบบนี้ แล้วลูกน้อยลูกวงจะอยู่ยังไง จะเอาอะไรกิน แล้วหัวหน้าเนี่ยก็เป็นเดอะแบกนะ ดันแต่คนที่ไม่น่าจะดัน อย่างสาวบั้งไฟไหลเนี่ย คือร้องเพลงไม่ได้เลย แต่ฝืนร้อง ฝืนยิ้ม บอสหญิงก็แบกร้องผิดเนื้อร้องผิดคีย์บอสหญิงก็อุตส่าห์ไกด์ให้ร้องถูกเนื้อถูกคีย์แต่ก็ยังร้องเพี้ยนเหมือนเดิมคือน้องเขาเอาอะไรร้องเขาหายใจทางไหนหายใจทางปากหรือหายใจทางตูด ร้องเพลงได้แค่นี้ถ้าร้องแบบนี้ก็อย่าร้องดีกว่า แล้วหัวหน้า ถ้าสมมุติว่าหัวหน้าเลิกสองมาตรฐานดันลูกๆในวงเท่ากันมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะมีตัวเด่นตัวชูวงแต่หัวหน้าเนี่ยเหมือนดันแต่ตัวเองคนเดียวแล้วดันแต่สาวไหลสาวไหลก็ร้องไม่ถูกสักที ร้อง ไหลลงไปเป็นไหลเรือไฟนครพนมแต่อีกคนเนี่ยร้องเป๊ะร้องเก่งร้องได้ทุกเพลง entertain เด่นหน้าตาก็สวย หัวหน้ากลับไม่ดันกลับไม่ให้ช่องว่างที่น้องจะได้เกิดเลยนี่เหรอจะเอามาเปรียบเทียบกับโตเกียวมิวสิกหลายคนก็บอกว่ามันเปรียบกันไม่ได้เลยนะโตเกียวมิวสิกเนี่ยเขามีแต่นักร้องคุณภาพใครไม่ดีหรือทำไม่ได้บอสก็สั่งให้ไปฝึกฝน เขาจะไม่ปล่อยไว้ให้เป็นเนื้อร้ายของวงหรือให้เป็นจุดแย่ของวงแน่นอน นี่ขนาด ผู้ใหญ่บ้านเขาปั้นไว้ตั้ง32ล้านวิวแล้วนะก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยหลายคนก็เตือนหัวหน้าถ้ายังไม่พัฒนาแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งจมดิ่งไปมากกว่านี้ แล้ววงน้องใหม่ที่หลายๆคนพูดเนี่ยตอนนี้คิวงานเขาไปได้ไกลเขาไปได้ปังเวอร์นะ แต่อีกวงเนี่ยกลุ่มปิดคนดูไม่ถึงยอด 5,000 เลยแล้วจะเอาอะไรมาอยู่ได้ให้มาดูวงที่เป็นกระแสสิ อยากให้ติ่งเนี่ยมาดูความปังของโตเกียวนะ หลายคนบอกว่าถ้าติ่งไม่อยากซื้อบัตรเดี๋ยวมีคนให้บัตรฟรีนะแล้วจะกรี๊ดมันออกมาหลังไมค์ว่าโตเกียวเขาของแท้จริงๆไลฟ์พร้อมกันคนดูโตเกียว 30,000 กว่า อีกวง 4,000 กว่า คิดได้เห็นเห็นเลยนะ มองได้แบบนี้คือรู้เรื่องแล้วใช่ไหมว่า เหตุเพราะอะไร ที่วงเขาดังดังมาจากอะไรคนดูเขาเยอะไลฟ์พร้อมกันทำไมโตเกียวคนถึงดูเยอะกว่าเพราะมันมีอะไรแปลกใหม่ ที่เข้ามาเสริมทัพให้กับวงไงแต่อีกวงนะนอกจากจะมีสาวเสียงไหลแล้ว ก็ยังมีไอ้หนุ่มความจำสั้นเนี่ยที่มันขึ้นร้องเพลงทีไร ทุกคนต้องคอยลุ้นเลยนะว่า มันจะเปลี่ยนเนื้อเพลงอีกไหมเพราะแต่ละวันเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ย มันเปลี่ยนเนื้อเพลงของมันตลอด ก็ไม่รู้ว่ามันจะความจำสั้นไปถึงไหนและหัวหน้าเนี่ยก็ดันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะไอ้สองตัวนี้เนี่ยนักร้องสาวเสียงไหลกับไอ้หนุ่มความจำสั้น พอร้องก็ไม่ตื่นสักที ตื่นเถอะ ตื่นมาฟังคนที่เขาอยากจะบอกความจริงว่า เมื่อไหร่จะเลิกร้องเพี้ยน เลิกร้องเปลี่ยนเนื้อเพลง เมื่อไหร่จะเลิกไหล แต่ละวันมีเรื่องให้ขำตลอด ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีคนจ้าง วงอื่นๆเนี่ย เปิดฤดูกาลคิวงานเนี่ยเต็มทั้งเดือน แต่นี่นะหมดเลย สองคนนี้หมดแล้ววาสนาที่จะปังต่อ เพราะว่าอะไร เพราะแต่ก่อนผู้ใหญ่บ้านอยู่ก็ยังหนุนนำให้มาถึงจุดนี้ได้ แต่ตอนนี้ก็คือปล่อยไปตามเวรตามกรรม มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของใครของมันแล้วล่ะ เพราะโอกาสดีๆมันก็หมดแล้ว เช่นเดียวกับหัวหน้าพลังบวก อยากรู้ว่าถ้าสองนักร้องคิดว่าดัง เสียงไหลกับหนุ่มความจำสั้นเนี่ย ถ้าเขาอยู่ด้วยกัน เขาร้องเพลงด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนว่าไหม ถ้าสาวเสียงไหลกับไอ้หนุ่มความจำสั้น มาร้องเพลงเดียวกัน มันจะร้องจบเพลงไหม หลายคนแทบลุ้นตาม แต่ละเพลงที่พวกเขาร้อง มันร้องไม่จบสักเพลง หลายคนบอกว่า ถ้าร้องแบบนี้ก็อย่าร้องเลย นี่แหละ ติ่งที่ชอบอวยกัน จนไม่รู้ว่าอันไหนของแท้ อันไหนของเทียมนะ ที่อวยบอกว่า วงกระแสจะอยู่ได้ไม่นาน ตอนนี้เขาอยู่มา 7-8 เดือนแล้ว และคิวงานเขาไม่ว่างเลยแม้แต่วันเดียว เขาจะจัด meeting จะจัดไปเที่ยว ก็ยังจะแทบไม่ว่าง ก็คิดดูว่าใครมันจะปังกว่ากัน นี่ก็คือข้อคิดเตือนสตินะ วงที่อยู่มานาน ก็ใช่ว่าจะค้างฟ้า มันอยู่มานาน มันก็เป็นได้แค่ตำนานนั่นแหละ แต่มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ไม่ได้ ขนาดดึงคนนั้นคนนี้มาเสริม มันก็ยังไม่มีอะไรแปลกใหม่ ก็อยากให้พัฒนาไปมากกว่านี้ ถ้าอยากดังอยากปังกว่านี้ ก็ต้องรู้จักพัฒนาให้มันเทียบเท่ากับวงกระแส มันถึงจะปัง